ถูกแล้วเออ
สำคัญพอดีเลย
เดี๋ยวเปิดเลี่ยนแล้วไง
อืม โอ้เด็กหน่อยกูมือคือตัดผม
ไว้ผมยาว
ยาวบ่ซื่อๆมัน
อืม เด็กทุกวันนี้ไว้ผมยาวเล็บยาวเล็บเขาเนี่ยเหมือนจะคนเหมือนคนจะไม่ยอมทำงานเลย
จ้ะ
เอ้า เพิ่นสินั่งเหลาเล็บเพิ่นอยู่เบิดมื้อ
ยังว่าน้องอันเพิ่นมาตัดผมเมื่อวานเพิ่นว่า เพิ่นว่าหัวเพิ่นเป็นหัวไก่โอกกูบอกว่าหัวหนูหัวไก่โอกนะ
บ่ เออมันเดี๋ยวมันก็จะมาตัดเป็นแถวอยู่เด้อนี่ <laughs> หัวไก่โอ่งนี่คือมันมันชี้ข้างบน
อืมๆมันยาวข้างล่าง
เออเงาข้างล่างชี้ขึ้นข้างบน
ตัด ควานหู ควานหัวไปยาว
อืม
กูบอกว่าหนูเป็นหัวไก่โอกนะ
<laughs> ผู้ใดนอเว้าให้ <laughs> คุณครูคนนั้นก็ช่างหูจักเว้าเนาะหัวไก่โอก
ไก่โอก
ไผนอพูดนี่ครูตายบ่
ผมอย่างนั้น ข้างหน้า
แต่หนามันมีย่อยมันมีย่อยบ่
น้อยปิดหน้า
อืมมันมีย่อยไปหน่อยแม่น
เวลาอันนี้
นั่นแหละมันมีมันมียาว
อืม สิเวลาหวีสิได้บ่ปิดหน้า
โอเคโอ้ สุดยอด
หนีบบ่ หนีบบ่
บ่บ่
บ่หนีบหรอกเนาะพอได้เลยต้องเอาที่แห้งพอ
บ่ บ่ต้องหนีบ
อืม
พอแปรงคุณตัวอยู่นะ
อ่ะนี่นะเดี๋ยวหนูสิเป่าให้เอามานะ
อืม
หยุดเลย หยุด
โอ้ขาว <laughs> ขาวแบบนี้ ใส่หลายโพด
เบาหัว
เบาหัว เบาหัวเลยบาท โอเคเลยโอเคไหมคะ โอเคไหมคะทุกคนใครบ้างเนาะ <laughs> คุณเทพพิทักษ์ พี่ลูกสาวพ่ออ๋อเหรอ อืม อืม สวัสดีค่ะ ลูกสาวพ่อกระท่อมเลิฟหนึ่งครับคุณดวงเนตรบุญศรีสวัสดีค่ะพี่พี่หนูคนแรก